เมืองไทยเราโชคดีที่มีพระราชินีที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยน้ำพระราชหฤทัย พระองค์ทรงตระหนักถึงความเป็นอยู่ของพสกนิกร โดยจะเห็นได้จากโครงการตามพระราชดำริที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายแก่แผ่นดิน โครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและนาราธิวาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถครบ เจ็ดสิบแปด พรรษา ตามแนวโครงการที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มไว้นั้น การจัดสร้างปะการังเทียม มีจุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีความสมบูรณ์ เพิ่มแหล่งทำมาหากินให้กับชาวประมง การจัดสร้างปะการังเทียมในโครงการนี้เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยความร่วมมือของหลายหน่วยงาน และเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยพณท่านธีระวงศ์สมุทร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ร่วมพิธีมอบวัสดุที่ไม่ใช้งานแล้ว เพื่อจัดสร้างปะการังเทียม ในโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ณ ท่าเทียบเรือชายฝั่ง การท่าเรือแห่งประเทศไทย
ค่ะคือวันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่คือจัดมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าเป็นโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลนะคะที่จังหวัดนราธิวาสกับปัตตานีนะคะเพราะฉะนั้นการปะการังปะการังเทียมครั้งนี้เนี่ยใช้จากวัสดุที่เหลือใช้แล้วซึ่งได้รับการบริจาคจากหลายหน่วยงานนะคะจะมีการรถไฟบริจาคตู้รถไฟนะคะกรุงเทพมหานครก็จะบริจาครถขยะ นะคะแล้วก็กองทัพไทยบริจาครถยนต์ กองทัพบกบริจาครถถังนะคะทั้งหมดรวมแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะคะปล่อยเพื่อที่จะไปวางที่นราธิวาสกับปัตตานีทั้งหมด สิบห้า จุดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพิธีวันนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพราะพระองค์นี่คือพระราชดำริของพระองค์นะคะที่ให้เราจัดสร้างปะการังเทียมซึ่งผลดีมากชาวประมงชอบใจเพราะว่าเป็นแหล่งที่เขาสามารถจับสัตว์น้ำได้นะคะแล้วสิ่งที่เราสำรวจเนี่ยก็คือว่าชนิดสัตว์น้ำก็เพิ่มขึ้น ที่หายหายไปก็กลับคืนมาชนิดของสัตว์น้ำปริมาณสัตว์น้ำเขาจับได้ก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นชาวประมงนี่ก็จะสามารถลดต้นทุนเพราะเขาไม่ต้องออกไปดับไกลน้ำมันก็ลดลงต้นทุนนะคะในขณะเดียวรายได้เขาเพิ่มขึ้นเพราะว่าสัตว์น้ำเขาจับได้ปริมาณเพิ่มขึ้นชนิดก็เพิ่มขึ้นก็ใช่ก็อย่างที่ทราบนะคะนักดำน้ำก็ชอบเพราะว่าเราเคยส่งนักดำน้ำไปแล้วก็ ฉายภาพขึ้นมาสวยมาก เพราะปะการังเทียมที่ลงไปมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติ พอวางไปสักระยะหนึ่งจะมีเพรียง มีหอย มีสาหร่ายมาเกาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลมกลืน แล้วก็จะมีปลาแหวกว่ายหลายชนิดก็สวยงาม ก็เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ชาวประมงเขาก็สามารถจะนำนักดำน้ำ ลงไปแล้วก็เป็นรายได้ให้พาไปเที่ยว
และด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ทำให้สัตว์น้ำมีที่พักอาศัย และมีแหล่งอาหารจนสามารถขยายพันธุ์ได้ ซึ่งก็จะนำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของพี่น้องชาวประมง และมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนสืบไป